สวัสดีครับ นี่ก็สองอาทิตย์แล้วนะครับ สำหรับการปลูกผม ตอนนี้ สะเก็ด หลุดหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ไอเส้นผมที่ปลูกแล้วตอนนี้ ข้างหลังก็ เหมือนปกติละ เมื่อวานเพิ่งไปฉีด พี อาร์ พี มา ฉีด พี อาร์ พี ก็คือเขาจะ เอาเลือดของเราไปแล้วก็ไปปั่นเพื่อจะเอาพลาสมาในเลือดนะครับ แล้วก็มาฉีดใส่บริเวณที่ผมมีปัญหาผมบางอะไรเงี้ย เขาก็จะฉีดเข้าไปก็คือตรงตรงที่ปลูกใหม่แล้วก็ ที่เหลือก็ฉีดของผมได้ประมาณสาม สามเข็ม ก็ฉีด เจ็บ เจ็บ เจ็บน้อยกว่าฉีดยาชานิดนึงครับ โอ้โห มันเจ็บเลยแหละ มันฉีดฉีดเข้าไปมันก็จะแบบเหมือนฉีดยานั่นแหละ คือแบบ เออ เจ็บเจ็บ เจ็บน้อยกว่าฉีดยาชานิดนึง นั่นแปลว่าโคตรเจ็บเลย เออ ก็ ทำ พี อาร์ พี ครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกคือทำตอนตอนที่ปลูกผม แล้วก็อันนี้เป็นครั้งที่สอง ก็เหลือทำอีกสามครั้ง ครั้งต่อไปนัดอีกเดือนหนึ่ง ก็ถัดจากนี้ไปเดือนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้อาการเจ็บ ข้างหน้าเนี่ย มัน แทบจะปกติแล้วนะ ข้างหน้าแบบมันไม่ได้ ก็ยังมีแบบรู้สึกนิดๆหน่อยๆแบบว่าแต่ไม่ได้เจ็บ อะไรครับ คือข้างหน้าเนี่ยมันเจ็บน้อยตั้งแต่วันแรกอยู่แล้ว ส่วนมากจะเป็นข้างหลัง ข้างหลังเนี่ย จะมีชาๆอยู่ ยังชาแล้วก็ ยังเจ็บแล้วก็คัน <laughs> มีครบเลย ข้างหลัง แต่ว่าผมไอ้สะเก็ดเนี่ยของของข้างหลังอ่ะหายไป หลุดหมดตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้วนะครับ ข้างหน้าเนี่ย ประมาณสองอาทิตย์ คือมันต้องแบบ อ่าพออาทิตย์ที่สองอ่ะต้องแบบเอ่อสระผม หมักน้ำมันมะกอกแล้วก็ค่อยๆ ถูมันบ้างครับ ไม่งั้นมันไม่มีทางหลุดเลยของผมคือแบบมันแน่นมากอ่ะ คือถ้าผมไม่ถูไม่แบบ เอ่อพยายามถูๆมันนะตอนสระผมอ่ะ มัน ปีหน้าคงไม่ออกแล้วผมพูดเลยมันแบบมันแน่นมากไอ้พวกไอ้สะเก็ดอ่ะ เออโอเค ตอนนี้มันก็หลุดหมดแล้วครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ อืม เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆ เดี๋ยวส่องกล้องเข้าไปข้างหน้าข้างหลังนะครับ ก็จะประมาณนั้น ก็จะมี เอ่อสะเก็ดสะเก็ดจะหลุดหมดแล้ว เหลือแต่ผม พวกผมที่ยังอยู่ตอนเนี้ย มันก็จะหลุดไปในระยะเวลาประมาณสามเดือนครับ ก็คือ หลุดมากหลุดน้อยหรือหลุดทั้งหมดเลย อันนี้มันก็แล้วแต่คนนะครับว่าแบบ เอ่อแต่ละบุคคลว่า ร่วงมากร่วงน้อยขนาดไหน มีหลายเคสบางคนก็ไม่ร่วงเลย บางคนก็ผลัดหมดเลยไม่เหลือเลยอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่บุคคลไป อันนี้ของผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะร่วงมากร่วงน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ต้องติดตามดูกันต่อไป ส่วนข้างหลังเนี่ย ข้างหลังจะเห็นว่าแผลมันก็จะเป็นจุดขาวๆ ไม่รู้สังเกตเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็จะผมยาวมันก็จะปิดลงมา ส่วนไอ้ที่แหว่งไปเนี่ย มันประมาณวันก่อนผมรู้สึกแสบๆ คือข้างหลังเนี่ยผมไม่ได้ดูเลย คือผมคิดว่ามันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว คือเราจะดูแต่ข้างหน้าอย่างเดียว แล้วข้างหลังวันก่อนเหมือนผมใส่หมวก ใส่หมวกแก๊ปอะครับ แล้วมันเหมือนตรงเนี้ยมันนูน มันนูนที่สุดในในหัวตรงข้างหลังอะ แล้วทีเนี้ยเหมือนมันน่าจะไปเสียดสีกับไอ้ตรงขอบหมวก แล้วผมก็เลยรู้สึกแสบๆ ผมก็เลยไปส่องกระจกดู อ้าว ผมแหว่ง เออ เออ ผมก็งงเลยว่ามันแหว่งไปได้ยังไง คือมันหายไปเยอะมากนะครับ เป็น เป็นแบบเป็นเท่าเหรียญ เหรียญห้าบาทเลยอะ เออ แล้วทีเนี้ย เอ่อ เมื่อวานเนี้ยผมไปฉีด พี อาร์ พี ที่คลินิก ผมก็ถามว่า เออ มันมีปัญหาอะไร ผมก็เล่าให้เขาฟังประมาณนี้ คืออันเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะ แต่ว่าผมเดาว่าอาจจะเป็นเพราะใส่หมวกแล้วมันไปถูตรงข้างหลังน่ะ เนื่องจากมัน มันเป็นจุดที่นูนที่สุดใช่ไหม มันพอมันนูนออกมาปุ๊บมันก็จะโดนขอบหมวกเยอะที่สุดอะไรเงี้ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เออ คุณหมอเขาก็ให้คำปรึกษาว่า เออ เดี๋ยวดูไปก่อนว่า อืม มันพัฒนายังไง คือ มันมีการติด ติดเชื้อ เชื้อราหรืออะไรที่ทำให้ผมร่วงหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเพราะการเสียดสี แล้วมันถลอกออกไป คือง่ายๆว่าถ้าเกิดไอ้วงผมเนี่ยมันไม่ ไม่เต็มกลับมาเหมือนเดิมเนี่ย ก็ต้องรักษา หรือว่ามาหาวิธีการแก้ไข อาจจะตรวจว่าเออมีเชื้อรานู่นนี่นั่น มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือดูว่าเออสังเกตว่ามันขยายขึ้น คือขยายร่วงมากขึ้น หรือว่ามันแคบลงนะครับ ถ้าแคบลงก็คือปกติอาจจะเกิดจากไอเศษสีจากหมวกอย่างที่ว่า หรือว่าอะไรอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ เออผมงงเลย เอาส่องดูทำไม ทำไมรู้สึกแสบๆตรงนั้น ก็เลยแบบไปส่องดู เอ้าผมหาย เออ บ้าบอที่สุด ก็มีประมาณนี้นะครับ อัปเดต สอง สัปดาห์ ก็เรื่อยๆนะครับ ผมที่อยู่ก็จะยาวไปหรือว่าจะร่วงไป <laughs> นี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นจะอยู่ยั้งยืนยงจริงๆนี่คือประมาณสี่เดือนขึ้นไปนะครับ คือต้อง เอิ่มร่วงไม่ร่วงไม่ทราบ แต่ว่าประมาณผลัดเซลล์ต่างๆเนี่ยใช้เวลาประมาณสามเดือน แล้วก็จะเริ่มขึ้นในเดือนที่สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นปีนะครับ ประมาณนั้นเราก็จะติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ครับ มาอัปเดตอาการให้ฟัง <laughs> แล้วเจอกันครับ